สวัสดีครับ FC เกษตร พันธุ์ร็อค วิดีโอนี้จะพาทุกคนมาดู หมูแม่พันธุ์นะครับ แม่รวยๆนะครับ กับแม่ปีใหม่นะครับ แม่รวยๆที่ทำการแยกลูกนะครับ นั่นคือลูกของแม่รวยๆอยู่ด้านหลังนะครับ ที่ทำการแยกลูกไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ลูกของแม่รวยๆนี่ได้ประมาณสัก1 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ1 เดือนกับอีก อาทิตย์กว่าๆเองนะครับ แม่รวยๆนี่ก็ สามารถที่จะ ผสมได้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะติดเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายนี่ยังไม่ฟื้นก็ ผสมเพื่อเร่งให้ ตัวเมียเนี่ยนะครับ ตกไข่นะครับ ผสมท้องนี้คงยังไม่ติดหรอกเพราะว่าแม่รวยๆยังไม่ฟื้นตัวนะครับ แต่ถ้าร่างกายของหมูแม่พันธุ์เราเนี่ยถ้าฟื้นตัวเต็มร้อยแล้วเนี่ยผสมครั้งเดียวก็ติดเลยนะครับ นี่เราปล่อยให้เป็นวิถีธรรมชาติเขา พร้อมผสมเราก็เอาตัวผู้ลงเลยนะครับ หมูน้อยด้านหลังเนี่ยจะเป็นผลงานของไอ้ฟ้าลั่นนี่คือไอ้ฟ้าลั่นนะครับ หมูป่าเพศผู้นะ ก็ไม่เลือดไม่ร้อยหรอกนะครับแต่ก็โอเคอยู่ให้ลูกก็สวยงามอยู่นะครับ สวยงามอยู่เนาะลูก9ตัว เหลือรอดทุกตัวนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง พิกลพิการนะครับแข็งแรงดีทุกตัวเลย แม่รวยๆนี่เพิ่งทำการผสมเสร็จไปเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ส่วน แม่ที่เห็นอยู่นี่คือ แม่ปีใหม่เนาะนะครับ เมื่อคืนนี้เห็นพังคอกหึมหำหึมหำอยู่ก็เลย จับตัวผู้โยนใส่ไปเลยนะครับไอ้ฟ้าลั่นนะครับ จัดไป1ตัวแล้ว การเลี้ยงหมูป่านี่บางทีแล้วแต่เราจะ หาสายมาผสมนะครับบางทีไม่จำเป็นต้องไปเอาเลือดร้อยมาหรอกนะครับมันอยู่ที่ว่า เราชอบแบบไหนนะครับถ้าเราชอบเลือดร้อยเนี่ย จะมีความก้าวร้าวนะครับความดุร้ายอยู่ประมาณหนึ่งนะครับนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับเวลาเรา ไปทำความสะอาดคอกให้เขา ให้อาหารเขาอย่างเงี้ย เราอาจจะมีโดนกัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรา เอาผสมสายสักหน่อยนะครับเอาสายอื่นมาผสมนะ และ จะได้ ลดความเป็น ป่าเลือดร้อยลงนะครับ ความดุร้ายก็จะ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมากเนาะนะครับ อ้ายฟ้าลั่นนี่สังเกตดูจะ มาทางหมู่บ้านนี่คือหางงอนิดนึงนะครับมีหางงอด้วย แล้วใบหูเขาจะ ใหญ่แล้วก็ไม่แข็งนะครับ แต่ ใบหูหมูป่าเนี่ยจะลักษณะจะมาด้านหลังแล้วแข็งใบหูเล็กนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เด้อนะครับเนี่ย มีโอ้โห มึงเล่นแซนด์วิชกันนี่ว่า โอ้ย ปกติเราก็ไม่ปล่อยให้เขามาอยู่รวมกันอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์เขาก็เลยไปปล่อยเขาเลยเพราะว่า ถ้ายัง กั้นอยู่เนี่ยเขาทำลายโอ้โห พึมพำพึมพำพังคอกนะครับก็เลยปล่อยให้เขามา อยู่ด้วยกันเลยนะครับ ช่วงฤดูผสมพันธุ์เขาไม่ กัดกันไม่มีทะเลาะกันหรอกนะครับ เขาจะอยู่ด้วยกันประมาณนี้เนาะ เราก็ปล่อยให้เขา พอเขา ผ่านพ้นฤดูผสมพันธุ์ไปแล้วเขาก็ จะมี กัดกันมั่งอะไรเนี่ยเราค่อยทำการล้อมคอกให้ คืนสู่สภาพเดิมนะครับ ดูเหมือนว่า แม่ยาย่านี่จะ คุณแม่มือใหม่นี่จะพร้อมผสม อยู่เหมือนกันนะครับ แม่ยาย่านี่เลี้ยงลูกแค่ตัวเดียวนะครับ จริงๆแล้วน่าจะมีหลายตัวกว่านั้นแต่ สงสัยจะตอนคลอดใหม่ๆเนี่ยสงสัยจะ เอาบั้นท้ายออกนะครับเอาทางด้านก้นออกเพราะว่าเห็นตายอยู่ตัวหนึ่งนะครับเห็นหมกอยู่ ใต้ฟางนะครับ น่าเสียดายมากเนาะ เวลาที่เขาคลอดเนี่ยเราไม่สามารถอยู่ด้วยเขาไปคลอดตอนกลางดึกอย่างนี้นะครับมันเป็นปัญหานะ สำหรับแม่หมูใหม่นะมือใหม่เนาะ เวลาเขาคลอดออกมาก็ไม่มีใครช่วยดึงนะครับเราต้องถ้าเรารู้ถ้าเราเห็นเขาคลอดอยู่เราสามารถไปช่วยทำคลอดได้นะครับ เราสามารถ ดึงถ้าตัวไหนเอา ก้นออกเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถดึงช่วยเขาได้เลยนะครับ เพื่อลดปัญหาการตายของลูกหมู ตอนคลอดใหม่ๆนะครับ ถ้าเราไม่นั่นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราไม่รู้ถ้าคลอดตอนดึกเนี่ย ก็ตามนั้นเลยนะครับ แต่เป็นท้องสองท้องสามเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ถ้ามีปัญหาแสดงว่า แม่หมูนั้นจะเลี้ยงลูกไม่ค่อยดีแล้วแหละ นะครับ อย่างแม่รวยๆเนี่ย ท้องแรกมีตายนะครับ แต่ท้องสองเนี่ยท้องสามนี่โอ้ดีมากเลยนะครับ เหลือทุกตัวเลยนะครับ นี่คือแม่รวยๆของเรานะครับ สาวงามประจำฟาร์ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำวิดีโอต่อๆไป สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ